สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToeyPichaya นะคะ กับช่วง Mini Podcast ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาสรุปหนังสือที่เราอ่านแล้วประทับใจอีกเล่มหนึ่งนะคะ นั่นก็คือจิตวิทยาสายดาร์กนะคะ เมื่อคำพูดของคุณสามารถควบคุมจิตใจคนได้เล่มนี้เลย ดอกเตอร์ฮีโร่เคยเป็นนักขายที่ล้มเหลว ขายอะไรก็ไม่มีใครซื้อ แต่แล้ววันหนึ่งขณะกำลังดูข่าว เขาก็นึกขึ้นได้ว่า ในโลกเรามีลัทธิที่ขายของไม่น่าเชื่อถือได้ในราคาแพงลิ่ว แถมยังทำให้สาวกยอมทุ่มบริจาคทรัพย์สินจนหมดตัว แล้วทำไมผมถึงขายไม่ออกล่ะ เขาจึงเริ่มศึกษาเทคนิคเหล่านั้นอย่างจริงจัง อ่านหนังสือทุกเล่มเกี่ยวกับการล้างสมองที่มีในท้องตลาด แล้วเอาไปปรับใช้จนกลายเป็นนักขายระดับท็อปของญี่ปุ่น นั่นคือที่มาของหนังสือจิตวิทยาสายดาร์ก ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ชอบมากๆ สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตจริงได้แทบจะทุกสายอาชีพ แทบจะได้ทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเต้ยก็จะมาสรุปในมุมมองของเต้ยนะคะว่าเต้ยได้อะไรจากการอ่านหนังสือเล่มนี้บ้าง แล้วก็จะประโยคบางประโยคนะคะ ที่อ่านแล้วประทับใจเอามาพูดให้ทุกคนฟังกัน ถึงแม้ว่าคุณดอกเตอร์ฮีโร่นะคะ เขาจะพูดถึงในประสบการณ์ที่เขาเป็นนักขายมาโดยตรง แต่สิ่งที่ได้จากหนังสือเนี่ยมันสามารถปรับใช้ได้กับทุกตำแหน่งงานทุกสายอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นวิทยากร นักพูด ผู้บริหารเอาไปปรับใช้กับทุกอย่างในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ การพูดเก่งไม่ใช่การพูดตามหลักไวยากรณ์ที่ถูกต้องในรวดเดียว แต่เป็นการพูดที่ชักจูงอีกฝ่ายได้ต่างหาก พูดเก่งพูดมากไม่เหมือนกันนะ พูดเก่งเนี่ยเป็นคนที่พูดแล้วทำให้คนอื่นเคลิ้มตาม คล้อยตาม เชื่อ ส่วนพูดมากก็จะพูดไปเรื่อย พูดไปเปื่อยๆนะคะ แบบไม่มีจุดหมายปลายทางอย่างชัดเจน สิ่งสำคัญที่สุดในการล้างสมองคือการสร้างภาพลักษณ์ เทคนิคในการสร้างความประทับใจให้อีกฝ่าย อันดับแรกผมขอบอกเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในการลวงให้คนอื่นยินดีรับฟังเราทุกอย่างก่อน สิ่งสำคัญที่สุดในการล้างสมองไม่ใช่เทคนิคการพูดหรือแววตาในขณะที่พูด แต่เป็นภาพลักษณ์ต่างหาก สำหรับเทคนิคการพูด แววตา และรูปลักษณ์ภายนอกนั้น เราจะนำมาใช้ในการสร้างภาพลักษณ์ของเราทั้งหมด ถึงจะพูดเรื่องเดียวกัน แต่ความประทับใจของผู้ฟังจะแตกต่างกันมาก โดยขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของผู้พูด ดังนั้นการสร้างภาพลักษณ์ที่เหมาะสมจึงเป็นเทคนิคการสร้างความประทับใจที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการสื่อสาร การสร้างภาพลักษณ์ที่มีความหมายตรงตัวว่าจะสร้างภาพลักษณ์แบบไหน ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในการล้างสมองคือการสร้างภาพลักษณ์ที่ทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเราเป็นสิ่งนั้นจริงๆ วิธีการก็คือแสดงให้คนอื่นรู้ภายในสองวินาทีว่าคนนี้คือของจริง ยกตัวอย่างถ้าให้เห็นภาพชัดเจนเลยก็คืออย่างเชฟทำอาหารแล้วกันนะคะ สมมติว่ามีรายการทำอาหารที่เขามาถ่ายทอดสดนี้ แล้วก็มีคนเข้าแข่งขันอยู่สองคน ซึ่งคนหนึ่งนะคะ แต่งตัวแบบว่าใส่หมวกเชฟ ใส่ผ้ากันเปื้อน ใส่ชุดสีขาวที่ดูว่าเป็นเชฟร้านอาหารเลย กับอีกคนหนึ่งที่แต่งตัวธรรมดาแบบใส่เสื้อยืดธรรมดา แต่งตัวธรรมดาเลยนะ แต่รสชาติอาหารนะคะ คนที่ใส่เสื้อยืดธรรมดานี่ดังมาก ปากบอกต่อคืออร่อยที่สุดนะ แต่คนที่ใส่เชฟใส่หมวกแต่งตัวแบบดูดีอะ ไม่มีใครรู้จักเลยนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย แต่เขาเข้ามาประกวดในรายการเดียวกัน ทุกคนลองจินตนาการภาพตามนะคะว่าคนดูที่ไม่รู้จักทั้งสองคนเลยอะส่วนมากเราจะเชื่อว่าใครคือเชฟที่ทำอาหารอร่อยตั้งแต่ภาพลักษณ์ข้างนอก อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลย แน่นอนค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเทไปคนที่ใส่หมวกแต่งตัวแบบดูดีว่าเป็นเชฟดูสะอาดสุขอนามัยทุกอย่างดูแบบคนนี้น่าจะเป็นเชฟร้านอาหารแพงแน่ๆเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือการสร้างภาพลักษณ์ให้คนเชื่อว่าเราเป็นอะไรนะคะ ถ้าเราไม่แต่งตัวให้ดูว่าเราเป็นเชฟ เราก็จะไม่เหมือนเชฟ ถ้าคนไม่รู้จักเรานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ก็จะไม่รู้ว่าเราคือเชฟนะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสร้างภาพลักษณ์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการทำธุรกิจคุยงานขายงาน หรือว่าออกไปขายสินค้าต่างๆนะคะ เราจะแสดงความเป็นตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเราสำเร็จแล้ว อ่า อันนี้เป็นประโยคนึงนะคะ ที่รู้สึกว่าอ่านแล้วแบบเออจริงเลย บางทีเราก็ ไม่อยากจะแต่งตัวแบบ ใส่ของแบรนด์เนม หรือว่าอยากจะแต่งตัวแบบโอ้อวดมากนัก แต่ว่าในงานของเราหรือสายงานของเราที่มันต้องใช้ความน่าเชื่อถือหรือใช้ การตะโกนว่าเราสำเร็จแล้วอะสูงมาก เราอาจจะต้องขับรถสปอร์ต เราอาจจะต้องใส่ของแบรนด์เนมเพื่อสร้างภาพลักษณ์ เพราะว่าเรายังสำเร็จไม่มากพอ ถ้าเราสำเร็จแบบสำเร็จแล้วมากพอแล้ว โดยที่เราไม่ต้องใช้ภาพลักษณ์หน้าตาในการทำงานหรือว่าออกไปพบปะผู้คนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องสร้างภาพเลย เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย การจะพูดเก่งหรือไม่เก่งนั้นตัดสินกันตอนก่อนพูด เพราะฉะนั้นนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสื่อสารขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ หลายคนอาจจะเตรียมสคริปต์เตรียมข้อมูลที่จะ present เตรียมที่จะขายมาอย่างดิบดี แต่ภาพลักษณ์ลืมค่ะ ลืมไม่ได้ใส่ใจรูปร่างรูปลักษณ์ภายนอก นั่นก็จะเป็น first impression แรกที่เราไปเจอลูกค้าและทำให้ลูกค้าแบบไม่ได้ประทับใจในตัวเรามากสักเท่าไหร่ ต่อให้ความรู้เรามันแน่นแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตวิทยาของมนุษย์เราอะค่ะ เขาจะตัดสินเราตั้งแต่สองวินาทีแรกที่เจอแล้ว ทั้งทรงผมหน้าตาบุคลิกภาพเล็บรองเท้ารถที่ขับที่เห็นเลยที่มันเห็นเลยอะค่ะ ตัวนั้นแหละมันจะเป็นแบบเป็นพลังที่เปิดให้เราอะเข้าไปพูดอะไรแล้วมันก็จะดูน่าเชื่อถือมากขึ้น นี่คือพลังแห่งการสร้างภาพลักษณ์นั่นเอง หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นการสร้างภาพเนาะ ใช่ค่ะ มันคือการสร้างภาพ แต่เราจะสร้างภาพให้ตัวเราอะเป็นแบบไหน เราเป็นคนกำหนดเองทั้งหมด แล้วหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าโหมันเหมือนเป็นการหลอกลวงเลยเนาะ แน่นอนค่ะว่ามันเหมือนเป็นการหลอกลวง แต่ตามหลักในหนังสือนะคะ เขาก็จะบอกว่ากลยุทธ์ละกันหรือเทคนิคของเขาก็คือเราจะหลอกคนอื่นได้สำเร็จ เราต้องหลอกตัวเองให้ได้ก่อน คือหมายความว่าอย่างไร ถ้าเราจะบอกว่าคนอื่นรวย เราต้องบอกตัวเองก่อนว่าฉันรวยจริงๆนะ และฉันจะรวย เราต้องเชื่อแบบนั้นให้ได้ก่อน หรือว่าถ้าเราจะขายหนังสือสักเล่มนึง ถ้าเรายังไม่อินกับมัน หรือยังรู้สึกว่าอ่านแล้วไม่สนุก แล้วก็ จะขายมันออกมาได้ยาก แต่ถ้าเรามองหาข้อดีของมัน หรือว่าอินไปกับมัน เราเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้มันดีจริงๆนะ เราจะสามารถ present มันออกมาโดยแบบอัตโนมัติ กฎเหล็กนะคะ เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า เป็นกฎของเมราเบียน มีชื่อเรียกอีกอย่างว่ากฎ เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า นะ คืออะไร เนื้อหาของคำพูดคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำเสียงของการพูดคือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รูปลักษณ์ภายนอก ภาษากายนะคะ คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้คนจดจำเรา แสดงว่าค่าของตัวเลขที่สูงที่สุดคือภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งนึงเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญหรือให้ความใส่ใจมากที่สุดคือบุคลิกภาพภาพลักษณ์นั่นเอง รองลงมาก็คือน้ำเสียงการพูดมีความสำคัญมากก็คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ และ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายค่ะก็คือเนื้อหาที่เราเตรียมท่องกันทั้งวันทั้งคืนนะคะ ผู้รับจะอินแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลยนะคะ ถึงหน้าตาจะไม่ดีแต่ก็ต้องดูดีเข้าไว้ ไม่ว่าเราจะหน้าตารูปร่างเป็นอย่างไรนะคะ การที่บุคลิกภาพรองเท้าเสื้อผ้าทรงผมกลิ่นตัวทุกอย่างมีผลมากกว่าหน้าตาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนอะโฟกัสหน้าตามากเกินไปจนลืมโฟกัสเรื่องการแต่งกายกลิ่นน้ำหอมกลิ่นตัว สิ่งเหล่านี้มันทำให้ผู้หญิง หรือว่าทำให้ผู้ชายหรือทำให้คนที่เราไปคุยงาน หรือแม้กระทั่งการนัดเดทเนี่ยเป็น first impression ที่จะทำให้เขาประทับใจในตัวเราเลยนะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าอ่านแล้วก็ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็ชอบมากด้วยนะคะ ก็คือสิ่งแรกที่ควรทำคือการประจบ เทคนิคของนักต้มตุ๋นในการทำให้อีกฝ่ายเปิดใจคุยด้วยนะคะ ก็คือการประจบนั่นเอง ฟังดูแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกแบบโอ้โห ประจบเลยเหรอ เราต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ โลกของความเป็นจริงก็คือถูกต้องค่ะ จริงๆแล้วการประจบมันก็มีเทคนิคของมันแบบยิบย่อยเข้าไปอีกนะคะ การประจบเนี่ยถ้าเราประจบแบบเยินยอ มั่วหรือเยินยอแบบไม่มีเทคนิคก็ดูออก เขาก็จะไม่ได้อินกับเรา แต่ถ้าเราอ่ะจบแบบมีเทคนิคหรือมีกลยุทธ์แบบในการชมในการเยินยอด้วยการชมแบบที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันจริงอะค่ะเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเหมือนกันที่ทำให้เขารู้สึกว่าเปิดใจคุยกับเรามากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เราต้องเจอกับลูกค้าท่านหนึ่งหรือเราเป็นนัดเดทก็ได้เราเป็นนัดเดทกับสาวหรือหนุ่มสิ่งแรกที่เราควรจะทำให้อีกฝ่ายเปิดใจคุยกับเรา หรือเปิดใจให้เรามากขึ้นคือเราควรจะทักทายเขาแต่เราควรจะทักทายเป็นคำชม ซึ่งการชมที่ที่ดีหรือว่าเป็นการชมที่แบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบไม่เวอร์เกินไปค่ะควรชมประมาณว่าคุณรสนิยมดีจังแทนการชมว่าคุณแต่งตัวสวยจัง ก็จะทำให้แบบอุ๊ยรสนิยมฉันดีเหรอเนี่ย การชมมันก็มีชมได้หลากหลายเยอะมากๆ ขึ้นอยู่กับคู่สนทนาของเรา ซึ่งเราอาจจะต้องใช้จิตวิทยาแบบพิจารณาแล้วก็ชมไปเรื่อยในสิ่งที่เขาเป็นจากภาพที่เราเห็น แต่อย่าชมโต้งๆโถงๆแบบจนรู้สึกว่าเขาอึดอัดจนเกินไป เพราะฉะนั้นนะการชมมันก็จะมีกลยุทธ์ของมันเอง แต่พยายามฝึกให้เป็นนิสัย มีคำหนึ่งค่ะที่ชอบมากในหนังสือเล่มนี้ก็คือคำว่า จงแซงแกล้งทำจนทำได้จริงๆ การชมเนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะเป็นคนชมเก่งจริงๆนะ การชมเนี่ยถ้ามองในแง่ดีก็คือพยายามมองหาข้อดีของอีกฝ่ายให้เจอ สมมติว่าเขาแต่งตัวภาพลักษณ์ออกมาแบบไม่ถูกใจเราหรอก แต่มันก็ดูดีในแบบที่เขาเป็นอะเราสามารถชมเขาได้เลยนะ หรือน้ำหอมเราได้กลิ่นน้ำหอมที่มันรู้สึกว่าอุ้ยหอมจัง เราก็สามารถชมเขาได้เหมือนกัน เราสามารถชมเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เขาเป็นได้ พอเราเจอใครเจอคน A B C D E เราก็จะชมไปเรื่อยในแต่ละบุคคลเป็น เท่านั้นเอง พอสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะชมอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องฝืนเลย ทำยังไงคนอื่นถึงจะยอมฟังเราอ่าเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนแบบเราต้อง present งานหรือพูดอะไรบางอย่างให้กับคนหลายๆคนในห้องประชุมแล้วไม่มีใครมองเราไหม บางคนก็จะหลับ บางคนก็อ่านหนังสืออยู่ บางคนก็ผงกหัว นั่นนะคะ คือสิ่งที่เราพูดมันเริ่มน่าเบื่อแล้ว แต่เขามีเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาฟังเรา นั่นก็คือการตั้งคำถาม พยายาม present งาน หรือว่าถ้าเราต้องเป็นคนพูดในเนื้องานอะไรบางอย่างเยอะๆ พยายามตั้งคำถามหรือใช้ประโยคคำถามแทนการบอกเล่า จำไว้เลยว่าพอเป็นคำถามทุกคนจะตั้งใจฟัง ยกตัวอย่างเคยจำสถานการณ์ตอนวัยเรียนได้ไหม ที่หนึ่งบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ อาจารย์คณิตศาสตร์นี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ เขาจะถาม เขาจะมีโจทย์ต่อ และให้ทุกคนทำโจทย์แล้วก็ตอบคำถาม พูด สามสี่ ประโยคเสร็จพยายามมีคำถามปิดท้าย คนเห็นอย่างไรบ้างคะ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะ คุณ เอ คิดว่ายังไงบ้างคะ กับโปรเจกต์นี้กับแผนงานนี้ไหม จากบทสนทนาหรือว่าการ present ของงานของเราที่มันแบบเรียบไปเรื่อยๆจบสวัสดีค่ะ เราเปลี่ยนไปทุกประโยคหรือทุก สามสี่ ประโยคเนี่ยมีคำถามที่ทำให้ผู้ฟังมีส่วนร่วม จะทำให้คนอื่นรับฟังเราได้มากยิ่งขึ้น เทคนิคการฟัง เทคนิคการฟังที่ให้ฟังโดยคิดว่าเป็นเรื่องที่สนุกที่สุดในโลก บางทีเวลาที่คู่สนทนาเขามีโอกาสได้พูด แน่นอนค่ะว่าเรื่องที่เขาพูดเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างหรือบางครั้งที่ถูกใจเราไม่ถูกใจเราสนุกจริงกับไม่สนุกจริงใช่ไหมการเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ มันก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าเรารับฟังเขาอย่างแท้จริง เทคนิคนะคะก็คือให้พยักหน้าตอบรับขยับคิ้วให้เหมือนว่าเอ๊ะคิดตามที่เขาพูดแล้วก็อืมอ๋อ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราเรื่อยเปื่อยไม่ได้อืมไม่ได้อ๋อไม่ได้อะไรอะค่ะ มันก็จะดูเหมือนไม่ได้ฟังในมุมของผู้พูดเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้สนใจเขา ความประทับใจมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นนะคะ การสร้างความประทับใจในมุมของการเป็นผู้ฟังนั่งเฉยๆ ง่ายๆแค่นี้เอง คุณแค่ต้องพยายามสนุกกับบทสนทนาเขาให้ได้ แล้วก็ต้องมีกิริยาท่าทางออกมาให้เขารู้ว่าเราสนใจเขาอยู่นะ ตามสถานการณ์เรื่องราวที่เขาเล่ามา ถามกลับไปกับผู้พูดเสมอว่า แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วเป็นยังไงต่อนั่นนะคะ คือการเป็นผู้ฟังที่ดี และนี่ก็เป็นประโยคที่รู้สึกว่าอ่านแล้วประทับใจแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้จริงๆกับหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กเล่มนี้นะคะ สรุปเลยนะคะ สำหรับเต้ยเต้ยมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากๆ เอาไปปรับใช้ได้ในหลายๆเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน แล้วก็การปรับใช้ในชีวิตประจำวัน พออ่านจบแล้วอะค่ะ มีความรู้สึกว่ามีมุมมองหรือทัศนคติที่กว้างขึ้น เข้าใจอะไรที่มันกว้างมากขึ้นไม่อคติ เช่นเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราถึงต้องถูกชม ทำไมเราถึงรู้สึกเมื่อถูกชมแบบนี้ ทำไมคนนั้นถึงประสบความสำเร็จไว หนังสือเล่มนี้ก็คือมันเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอะเข้าใจอะไรมากขึ้น พอเราเข้าใจมนุษย์ หรือเข้าใจความรู้สึก หรือเข้าใจจิตใจของมนุษย์ได้มากยิ่งขึ้นนะเราทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตของเรามันก็จะง่ายขึ้น ทำให้เราเนี่ยเห็นอกเห็นใจและเข้าใจหลายๆคนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็ให้สิบเต็มสิบเลยสำหรับตัวเต้ยนะ เต้ยคิดว่ามันเอาไปใช้กับเต้ยได้แบบแทบจะทุกอย่างเลย เปลี่ยนทัศนคติและมุมมองค่อนข้างเยอะมากๆ ใครที่อยากพัฒนาตัวเองนะคุณภาพชีวิต อยากจะโกรธเติบโตอะเล่มนี้ควรจะต้องมีจริงๆ มันช่วยได้ มันเอาไปปรับใช้ได้ทุกอย่างเลยทั้งคำพูด การชม เอาไปเดทยังได้เลยนะเออสรุปใครที่เดทไม่เคยสำเร็จแนะนำลองอ่านเอาหนังสือเล่มนี้แล้วไปปรับดูทำให้คู่เดทของคุณที่เจอคุณครั้งแรกประทับใจแน่นอน